ความโกรธเป็นของโลกก็คืนให้โลกไป ความโลภเป็นของโลกก็คืนให้โลกไป ความหลงเป็นของโลกก็คืนให้โลกไป โลภโกรธหลง อันไหนที่โลกเขานิยมใช้ ผู้ปรารถนาหลุดพ้นไม่ใช่ ในเมื่อไม่ใช่ก็คืนให้เขาไป เหลือแต่ทางเดียว มันจะไปทางไหนแล้วทีนี้ โลภก็คืนเขา โกรธคืนให้เขา หลงคืนให้เขา เหลือทางเดียวเท่านั้นนะ ทางพระนิพพานนะถ้ายังมัวลังเลอยู่แล้วมีหลายทางนะ เมื่อมีหลายทางแล้วทีนี้ ใจมันก็โลเลมัน พระอริยเจ้าเป็นผู้กำจัด อันไหนที่ไม่ใช่ของเราก็คืนเขา คืนให้เขาไป จาโคสละออกไป ปฏิสักปฏินิสักโคคืนเข้าไป วิมุตติหลุดพ้น อนารโย ไม่อะไรอาวรอีกเนี่ย ไม่อะไรอาวรอีกเนี่ย อย่ามาห่วงเห็นในสิ่งที่เอาไปไม่ได้ ร่างกายเป็นของยืมใช้ มีอายุการใช้งานอย่างจำกัด เมื่อถึงเวลานั้นมันก็ต้องตาย ต้องเสื่อมสลายตายลงไป อยากอยู่อย่างไรก็อยู่ไม่ได้ มีแต่จิตตัวเดียวที่ไม่ตาย ตัวเดียวนี้ไม่ตาย จิตมัน มันแก่ไม่เป็น มันเจ็บไม่เป็น มันตายไม่เป็น มันดื่มมันกินไม่เป็น มันถ่ายหนักถ่ายเบาไม่เป็น มันไม่หลับมันไม่นอน ไม่ยืนไม่เดินไม่นั่งไม่นอน มันไม่มีร่างกาย มันเลยไม่ต้องกิน มันเป็นของแก่ของเจ็บของตายได้ เป็นไปตามวิถีหน้าที่ของมัน หน้าที่ของเราก็คือขณะที่มีโอกาสใช้เนี่ย จะใช้มันทำอะไร ใช้ในการประกอบคุณงามความดี ฝึกฝนอบรมจิตใจของตน ฝึกจิตฝึกใจของตน อบรมจิตใจของตน ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว เราก็เกิดมาได้อดาภาพเสียเปล่า อัคคังฐานังมนุเสสุมัคคังสตา วิสุทธิยา ฐานะของการเกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นฐานะที่ประเสริฐ มนุษย์จะเป็นสัตว์ประเสริฐ ประเสริฐได้ด้วยอะไรนะ ประเสริฐได้ด้วยการปฏิบัติพรหมจรรย์ ประเสริฐได้ด้วยการปฏิบัติศีล ศีลสมาธิปัญญา เนี่ยว่าความประเสริฐ ถ้าเกิดว่าไม่มีนี่ก็ไม่สามารถจะประเสริฐได้ คำว่าสัตว์ก็คือไม่ต่างอะไรกันกับสัตว์ทั่วไป เมื่อเกิดมาแล้วเราหาอยู่หากินเลี้ยงชีพเสพกรรม ขยายเผ่าพันธุ์และก็ตาย คำว่าประเสริฐนั้นประเสริฐได้จากศีล มีศีลเรื่องประเสริฐได้ ปฏิบัติพรหมจรรย์เนี่ย เนี่ยว่าประเสริฐ ถ้ามนุษย์มันขาดศีลเสียแล้ว มันก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ เหตุฉะนั้นข้อพิเศษเรียกว่าอาคังฐานังมนุเสสุมัคคังสตวิสุทธิยาเนี่ย ก็คือความประเสริฐที่เกิดขึ้นจากการฝึกตน มีศีล มีสมาธิ มีปัญญา มีทาน มีศีล มีภาวนา ถ้าเราไม่ภาวนาแล้วจะแล้วกันเลย อย่าจมปักอยู่กับภาวะของโลกมากไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอุปสรรคอะไรต่างๆที่ชวนให้เกิดความเศร้าหมองวิตกกังวลนี้ธรรมชาติของจิตเนี่ย มันจะชักชวนให้เกิดความเศร้าหมองมันจะชักชวนให้เกิดความทุกข์อยู่ตลอดเวลา เพราะอำนาจของความ ไม่รู้คือความหลงภายในจิตใจเนี่ยที่มันฝังรากลึกห่อหุ้มจิตใจนะไม่เรียกว่าอวิชชาคือกิเลสมันจึงชักชวนให้จิตนี่ไหลไปทางต่ำอยู่เสมอ ต้องประกอบด้วยขันติความอดทนอดกลั้นความจริงใจต่อตนเองนะความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ที่เกิดขึ้นจากศรัทธาธรรมวิริยะธรรม สติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรม วิริยะธรรมทั้งห้า นี่เหตุนั้นว่าอันไหนที่โลกเขานิยมใช้ความโกรธโลกเขานิยมใช้ ความโลภโลกเขานิยมใช้ความหลงเขานิยมใช้เนี่ยเมื่อใช้ไปในสามทางนี้แล้วความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงจงปรากฏขึ้นภายในชีวิตถ้าไม่ต้องการอยากทุกข์แต่ทีนี้สามทางนี้ก็คืนให้โลกเข้าไปใครเขาต้องการใช้ก็คืนให้เขาไป เราเหลือไว้แต่ทางเดียวทางที่ตรงที่สุดทางที่ตรงที่สุดศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ทางที่ตรงที่สุด ทานศีลภาวนาเนี่ย เป็นทางสำหรับการเดินข้ามฝั่งไป หรือข้ามภพชาติไปเรียกว่าทางการหลุดพ้นในที่เราเขานิยมเราไม่นิยมกับเขา ก็คืนเข้าไปถ้าเรายังหวงแหนลุ่มหลงพันอยู่กับเขาแล้ว การเวียนว่ายตายเกิดมันก็ไม่สิ้นสุดลง เนี่ยว่าจาโคสละเอาไปปฏินิสักโคคืนเข้าไปวิมุตติหลุดพ้น อนารโย ไม่อะไรอาวรณ์อีกเนี่ยอันไหนเป็นของเขาเขานิยมก็คืนเขาคืนให้เขาไปสละให้เขาไป ไม่ต้องเสียดายเหลือไว้แต่ทางเดียวคือศีลสมาธิปัญญาเนี่ย เนี่ยวันทางตรงต่อพระนิพพานนะ การหลุดพ้นนะอย่ามัวแต่เสียดายความสุขเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่มีความทุกข์ตามมาอย่างแสนสาหัสนะ พูดอย่างชัดๆว่าไม่อยากทุกข์ไม่อยากเศร้าโศกไม่อยากวิตกกังวลไม่อยากเศร้าหมองอะไรต่างๆก็ไม่ต้องไป ไม่ต้องตามไป ทำจิตของตนให้เข้มแข็ง มีสติสัมปชัญญะ มีปัญญาตื่นรู้ ทำความตั้งมั่นให้ปรากฏขึ้นภายในใจของตน เกิดได้ด้วยความเข้มแข็งอดทนนั่นแน่อดทนต่อสิ่งยั่วยุอดทนอดทนต่อสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม คำว่าอดทนในที่นี้อดทนอย่างยิ่งยวด ก็คืออดทนต่ออำนาจความอยากภายในจิตใจของตน อดทนต่ออำนาจความอยากภายในจิตใจของตนนะภายนอกไม่เท่าไหร่หรอก เหนื่อยหน่ายต่อการทำประกอบอาชีพการงานนะ แต่นำความทุกข์ความเดือดร้อนภายในจิตใจของตน ก็อดทนสู้ในการประกอบอาชีพการงานนะไม่ว่าจะเกิดเจออุปสรรคอะไรต่างๆประการที่สาม อดทนต่อโรครุมเร้าที่มีอยู่ในร่างกายของตน ว่าไม่ว่าจะเป็นโรคชนิดไหนๆ ที่ปรากฏขึ้นเป็นภาวะบีบคั้นจิตใจอย่างยิ่งเมื่อมีความทุกข์ในร่างกายก็ต้องอดทนต่อไปอีกนะ เรียกว่าอดทนอย่างที่สุดเนี่ยคืออดทนต่ออำนาจความอยาก ภายในจิตใจของตน อดทนต่ออำนาจความอยาก อันนี้เป็นสิ่งที่ทนได้ยาก อันนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ยากแต่ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้เมื่อเราศึกษาเรียนรู้กลไกของจิตเราจะดี จะอยู่ตรงไหนตรงไหนเราก็ไม่หลงเข้าไปในห่วงของจิตไม่ตกอยู่ในอารมณ์ของมาร ไม่ถูกจองจำอยู่ในในว่าศึกษามาปฏิบัติให้ดีเนี่ย เราก็เลือกเป็นว่าทางไหนดีสำหรับเรา ไม่เกิดความทุกข์ไม่เกิดอันตราย ไม่เกิดการเวียนว่าย ก็พึงดำเนินทางนั้นเรียกว่าผู้ฉลาด เรียกว่าตักตวงเอากำลังทางจิตทางใจของตนเองนะ เนี่ยอันไหนที่ทำให้จิตใจของเรามันอ่อนด้อยภาระปุถุชน แปลว่าผู้ที่มีปัญญาอ่อนด้อยปัญญาอ่อน ผู้ที่มีปัญญาอ่อนด้อยไม่เหมือนนักปราชญ์ ชาติอาจารย์ไหนนะอย่างนักปราชญ์ท่าน ใช้ใจของท่านเป็นกระจกสะท้อนความคิดสะท้อนอารมณ์ สะท้อนความรู้สึก นี่นั่นคือการดูใจของท่านท่านไม่ดูผู้อื่นเนี่ยเอาใจของท่านเป็นกระจกสะท้อนเงา เงาอารมณ์ความคิดความรู้สึกนี่ เป็นเสมือนเงาที่ถูกสะท้อนออกมานะ เราก็ต้องพิจารณาแล้วทีนี้ ว่ามันเป็นอะไรปรากฏขึ้นความวิตกความวนความเศร้าโศกความโลภความโกรธความหลง ความริษยาความพยาบาทอาฆาตความน้อยเนื้อต่ำใจ ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากอัตตาอันเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์อัตตามันเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากตัวจิตไม่เคยรู้จักจิตมาก่อน เหตุนั้นต้องศึกษาอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียว งานภายนอกก็ทำไปงานภายในก็เร่งความเพียรไปทางด้านจิตใจของเราจนทั้งสามารถเห็นต้นเหตุว่า ความทุกข์ทั้งนั้นทั้งปวงนั้นมันไม่ใช่คนอื่น มันเกิดขึ้นจากจิตใจของเราเอง ที่ยึดมั่นสำคัญหมายขึ้นมาเองดำริเองยึดขึ้นมาเองสำคัญขึ้นมาเองเนี่ย ความทุกข์ทั้งหลายที่ปรากฏขึ้น เหตุฉะนั้นนะว่าอันไหนเป็นของโลก สละเข้าคืนเข้าไปความโลภเป็นทางของโลกความโกรธเป็นทางของโลกความหลงเป็นทางของโลก ในเมื่อเราไม่ไปสักทางแล้วจะนี่ มันเหลือแต่ทางเดียวเลยจะนี่ดิ่งตรงสู่พระนิพพานเลยจะนี่ เรากล้าหาญที่จะสละสิ่งที่ไม่สมควรยึดถือหรือไม่ นี่คือปัญหาของเรา ลองถามใจตัวเองว่าเราเข้มแข็งพอไหม เรายินดีที่จะดิ่งตรงไปถึงการหลุดพ้นไหม มันไม่ได้ยากขนาดนั้นแค่ตัดสินใจนะเนี่ยถ้ายังไม่เบื่อหน่ายต่อความทุกข์ก็ทำตนเหมือนเดิมนะเหมือนทุกข์หนักเข้าหนักเข้าหนักเข้านะ มันก็จะเบื่อหน่ายเข้ามานะเนี่ยเราว่าสั่งสมกุศลภายในจิตใจของตนให้มาก ศาสนาสอนให้รู้จักดีกับชั่วเนี่ยธรรมะสอนให้รู้จักว่าดีก็ตามชั่วก็ตามเป็นสังขาร อันไหนเป็นสังขารเกิดขึ้นดับหมด ในเมื่อมันไม่เที่ยงเราจะมายึดถือทำไมจะนี่ ทำจิตของตนให้เป็นอัพยากฤตธรรม คือจิตที่เป็นกลาง ผู้ใดทำจิตที่เป็นให้เป็นกลางได้ผู้นั้นจะพ้นจากทุกข์โดยประการทั้งปวงนะ มันมีเท่านี้นะฮะ ขอรับพรเลย